สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CLMV Focus สองพันยี่สิบสอง วันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงเศรษฐกิจในภาพรวมของสิงคโปร์ รวมทั้งนะคะแนวทางที่รัฐบาลสิงคโปร์เองสนับสนุนนะในการดึงดูด Talent ในเรื่องของ Startup และ Tech Company เข้าไปลงทุนนะคะและเข้าไปทำธุรกิจต่างๆในสิงคโปร์ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษถึง สาม ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณกษิเดช พูลสุขสมบัติ ซี อี โอ และก็ Co-founder บริษัท F-Board ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ คุณกษิเดชหรือว่าคุณไม้ของเรานะคะ ท่านที่สองค่ะ เราได้รับเกียรติจากคุณชินวุฒิ เตชานุวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่าย Economic and Financial Market Research ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณโอครับ
สวัสดีค่ะ คุณชินนะคะ และอีกหนึ่งท่านค่ะนะคะ ตรงจากสิงคโปร์เลยนะคะ คุณวิทิตา ถิรพร General Manager ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสิงคโปร์ พี่เอสวัสดีค่ะ ค่ะนะคะวันนี้ทั้ง สาม ท่านนะคะ ก็จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันในเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเทปพิเศษในวันนี้ก็คือ CLMV Focus นะคะ และวันนี้พิเศษก็คือเป็นเทปเกี่ยวกับสิงคโปร์กันค่ะค่ะนะคะในช่วงแรกเลยนะคะ จะพูดถึงเรื่องราวของสิงคโปร์นะคะ อยากให้คุณชินเล่าภาพรวมของเศรษฐกิจสิงคโปร์นะตอนนี้ให้เราฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับคุณโอครับ โดยภาพรวมของเศรษฐกิจสิงคโปร์นะครับก็เป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาภาคบริการเป็นหลักนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของเขาเนี่ยอยู่ในภาคบริการนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นภาคการผลิตแต่เป็นภาคการผลิตขั้นสูง นะครับส่วนภาคเกษตรแน่นอนก็ไม่มีนะเนื่องจากเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับก็จะมีเรื่องของประชากรที่น้อยนะครับหกล้านคนเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยฉะนั้นเนี่ย อุตสาหกรรมหรือธุรกิจหรือภาคเศรษฐกิจของเขาเนี่ย ก็มักจะเป็นในลักษณะที่เป็นภาคบริการนะครับที่พึ่งพาเรื่องของประชากรพึ่งพาของจำนวนแรงงานที่ไม่ได้ใช้แรงงานมากนะครับไม่ได้พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติมากนะครับ แต่มีมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสูงยกตัวอย่างเช่นเรื่องของตัวภาคการเงินธนาคารนะครับ ในแง่ของขนาดของภาคการเงินธนาคารของสิงคโปร์เนี่ย ขนาดของเขาเนี่ยคิดเป็นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับของเศรษฐกิจเขาเนี่ยนะครับ ถามว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใหญ่มากน้อยขนาดไหนอาจจะเปรียบเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือเป็นภาคท่องเที่ยวของในแง่ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในบ้านเรานะครับในเรื่องของภาคการเงินเนี่ยเขามีจุดแข็งตรงที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเมืองท่าที่สำคัญอยู่แล้วนะครับอยู่ใน ท่าคาบสมุทรมาลายูนะครับแล้วการที่มันมีเรือวิ่งผ่านไปผ่านมาต้องหยุดที่สิงคโปร์เนี่ยก็ทำให้เกิดธุรกิจเรื่องของ trading นะครับย่อมมีภาคการเงินที่ขึ้น ขึ้นมา มีบทบาทที่สำคัญนะครับแล้วก็ทำให้สิงคโปร์เนี่ยกลายมาเป็นตัวของ financial hub หรือศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของโลกนะครับในปัจจุบันนะครับ มันมีตัวของการ Rank นะครับตัวของเรื่องของการเป็น financial centers ของโลกเนี่ย เรียกว่าเป็น Global Financial Centers Index นะครับซึ่งสิงคโปร์เนี่ยถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับที่ หก ของโลกนะครับ แล้วถ้าเปรียบเทียบเฉพาะในเอเชียเนี่ยอยู่ที่อันดับที่สาม รองจากแค่ฮ่องกงแล้วก็ตัวของเซี่ยงไฮ้
ในตอนนี้ค่ะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยทิศทางของอุตสาหกรรมต่างๆนะที่มีแนวโน้มมีผลทางด้านบวกนะคะของสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อปี สองพันสิบหก ทางสิงคโปร์เองเนี่ยเขามีการทำเรื่องของเป็น roadmap ละกันนะครับชื่อก็คือว่า Industry Transformation Maps นะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่า ไอ ที เอ็ม นะครับก็จะเป็นการยกระดับเศรษฐกิจของเขา ในเกือบๆทุกภาคส่วนเลย ถ้าเขาปฏิรูปประเทศประเทศเขาได้สำเร็จเนี่ย สิงคโปร์อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ Logistics Hub แล้วนะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวของ Financial Hub แล้วนะครับแต่เป็นถึงเป็นเหมือนกับเป็น Technology Hub ได้ด้วยนะครับ หนึ่งก็คือการที่จะ เพิ่ม productivity นะครับมีการนำเข้าเครื่องจักรมีการใช้เทคโนโลยีที่ใหม่สมัยใหม่เนี่ยเข้ามา ปฏิรูปเรื่องของภาคการผลิตของเขานะครับอย่างที่สอง อาจจะเป็นกลับกันคือเป็นการที่จะดึงดูดคนที่มีความสามารถดึงดูด talent เข้ามาในประเทศของเขานะครับเพื่อจะสร้างตัวของ อาร์ แอนด์ ดี สร้างในเรื่องของ creativity นะครับแล้วก็เราก็จะเริ่มเห็นว่าในช่วงหลังๆในสิงคโปร์ก็จะมีบทบาทมากขึ้นในแง่ของการมีสตาร์ทอัพที่เพิ่มมากขึ้นที่จดทะเบียนในสิงคโปร์ครับ
ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีค่ะนะคะต้องหันกลับมาคุยกับคุณไม้เลยนะคะเพราะว่านะเป็นบริษัท tech company ที่เป็นสตาร์ทอัพด้วยนะคะแล้วได้ข่าวว่าไปจดทะเบียนในสิงคโปร์ด้วยก่อนอื่นเลยอยากที่จะให้เล่าเรื่องราวว่าแล้ว เอฟบอร์ด ค่ะนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรแล้วทำไมถึงตัดสินใจไปตั้งบริษัทที่สิงคโปร์ค่ะ
ครับ ApeBoard เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น portfolio tracker สำหรับ cryptocurrency นะครับเรารวบรวมข้อมูลต่างๆ พวกนี้ ที่อยู่บนบล็อกเชนเนี่ยว่าคนคนนี้เนี่ยมีการลงทุนในเขาเรียกว่า DeFi DeFi เหมือน financial service ที่อยู่บนบล็อกเชนนะครับในแต่ละแต่ละตัวเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอามารวมกันให้เขาเห็นภาพรวมในการลงทุนของเขาว่าเขามีเงินอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ เพื่อเขาจะได้ มี action ถูกเห็นความเสี่ยงของตัวเอง แล้วก็ปรับพอร์ตทำอะไรได้อย่างถูกต้องนะครับสาเหตุว่าทำไมถึงไปจดทะเบียนที่สิงคโปร์ในไทยเนี่ยด้านกฎหมายเนี่ยมันยัง guideline ไม่ชัดเจน คือธุรกิจผมมันไปทางเรียกว่าเป็น DeFi ที่เป็นเรียกว่า Decentralized Finance แล้วเนี่ย regulation มันยังไม่ชัดว่าเป็นยังไง เห็นว่าโอเคสิงคโปร์เนี่ย regulation ทางนี้ค่อนข้างชัด แล้วก็ เอ็ม เอ เอส Monetary Authorization of Singapore เนี่ยเขาก็ค่อนข้าง มีการศึกษาด้านนี้อย่างจริงจังในการที่จะออก ไอ ซี โอ การ ดำเนินการธุรกรรมด้วยคริปโตต่างๆเนี่ยครับเราก็เลยโอเคเชื่อ เลือกที่จะไปจดในสิงคโปร์มากกว่าไทยตรงนี้ครับ
อยากที่จะให้คุณไม้นะคะแชร์มุมมองในเรื่องนี้นิดหนึ่งนะคะว่าทางสิงคโปร์มีนโยบายอะไรที่ support ในเรื่องของ Tech Company และ Startup บ้างคะ
ระบบต่างๆของเขาผมผมรู้สึกว่ามัน สะดวกกว่ามันมีguideline ที่ชัดเจนกว่าเยอะมากกฎหมายเนี่ยคือ อยากจะดูอะไรเนี่ยคือแทบเข้าไปหาเป็นเป็น search ได้แบบได้ดีมากอยากจะหา แบบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง tax เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับมันหาได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับอันที่สองก็คือว่า community ของ Tech Startup ในสิงคโปร์ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะอีกอันที่รู้สึกว่ามีประโยชน์มากคือหลายๆ วี ซี firm วี ซี Venture Capital ที่เป็นนักลงทุนเนี่ยครับจะอยู่ในสิงคโปร์เยอะมากแล้วพอนี้ทีนี้มันก็ค่อนข้างใกล้ชิดกันเขา มันก็จะเวลาเรื่องการคุยเรื่องลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างง่ายกว่า
ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะทางสิงคโปร์มีนโยบายอะไรที่ support นักธุรกิจและนักลงทุนบ้างให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้มาได้คะ
คือสิงคโปร์เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเกาะเล็กๆแล้วก็จำนวนประชากรไม่มากระบบสาธารณสุขเนี่ยก็ค่อนข้างเล็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำเลยเนี่ยแล้วค่อนข้างเด็ดขาดก็คือเรื่องของการปิดประเทศนะคะทีนี้อีกอันนึงเนี่ยที่เขารีบทำอย่างเร่งด่วนเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเขามองว่าการที่เขารีบปิดไม่ให้มันเกิดการลุกลามเนี่ยผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจเนี่ยจะจะจะน้อยนะคะแล้วก็เขารอให้ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเปิดประเทศทีนี้ถ้าเรามาดูในภาพของการ ช่วยเหลือนะคะผู้ประกอบการหรือว่านักลงทุนมีอะไรบ้างนะคะก็มีการ ทำสามส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือดูเรื่องของ cash flow ไม่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยขาด cash flow อันที่สองเนี่ยเขาก็มองว่าเขาต้องการที่จะช่วยภาคธุรกิจเนี่ยลดภาระการจ่ายเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจ่ายภาษีนะคะการจ่ายภาษีเป็นเรื่องของค่าเช่าต่างๆเนี่ยเขาก็จะพยายามลดตรงนี้ลงนะคะรัฐบาลก็รับภาระตรงนี้แทนไปนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเครดิตนะคะก็มีการทำงานร่วมกับแบงค์นะคะในการที่จะ ขยายเครดิตให้กับลูกค้า
ในช่วงที่ผ่านมาค่ะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรบ้างคะในสิงคโปร์ค่ะ
นี่ก็ต้องบอกว่าในวิกฤตก็จะมีโอกาสนะคะ อีคอมเมิร์ซเนี่ยของสิงคโปร์ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตเร็วมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกเพื่อซื้อของได้เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายทุกอย่างก็ต้องใช้จ่ายผ่าน อีคอมเมิร์ซนะคะก็จะเห็นว่า adoption rate เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเอ่อเร็วมากๆนะคะในช่วงสองปีที่ผ่านมานอกจากนั้นเนี่ยรัฐบาลสิงคโปร์ก็ยังใช้เทคโนโลยีในการจัดการกับปัญหาโควิดเนี่ยเขาใช้แอปที่ชื่อว่า Trace Together ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนต้องมีแอปตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการเวลาเช็คอินเข้าออกนะคะจากสถานที่ต่างๆถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ที่ติดโควิดแล้วอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยทางรัฐบาลเองก็จะมีการส่งเป็น เอส เอ็ม เอส Message แอปตัวนี้ก็ยังมีการลิงก์กับ ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขด้วย เป็นการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ นอกจากนี้ก็มีการใช้ เอ ไอ ค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนนะคะก็อาจจะเห็นว่าจะมี Dogbot นะคะที่จะใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการ ตรวจจับดูว่าใครใส่หน้ากากใครไม่ใส่หน้ากาก เขาก็เอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในหลายๆส่วนด้วยค่ะ
ประเทศไทยเองค่ะนะคะก็มีนโยบายที่อยากจะเป็น New Digital Innovation Hub in Southeast Asia เช่นกัน ถ้าเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยและสิงคโปร์ค่ะนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีความแตกต่างอย่างไร มีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกันอย่างไรคะ
สิงคโปร์เนี่ยมีความก้าวหน้ามากนะครับในเรื่องของการที่จะ set up ตัวของ Ecosystem ที่ดีสำหรับการทำสตาร์ทอัพนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าเงินประมาณหนึ่งในสามของ วี ซี ที่มีการลงทุนเนี่ยไปเกิดขึ้นที่สิงคโปร์นะครับฉะนั้นเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าตัวของสิงคโปร์นี่มีความพร้อมมากจริงๆนะครับ หากกลับมามองในฝั่งของไทยเองนะครับถามว่าจุดแข็งเราจะเป็นด้านไหนนะครับถ้าในแง่ของในเชิงคุณภาพเนี่ย เราก็มองว่าจะเป็นในเรื่องของตัวดีไซน์เรื่อง creativity นะครับแล้วก็อาจจะเป็นในด้านของเรื่อง hospitality ด้วยพวก แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็การโรงแรมนะครับซึ่งอันนั้นเราเป็นจุดแข็งโดยธรรมชาติของเราอยู่แล้วนะครับอีกจุดแข็งหนึ่งของบ้านเราก็คือเรื่องของตลาดนะครับที่เรามีประชากรที่ใหญ่กว่าสิงคโปร์ค่อนข้างเยอะนะฮะก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เท่า แต่ว่าในโลกปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นโลกของดิจิทัลนะครับ เดี๋ยวนี้พรมแดนมันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญเท่าไหร่ละดังนั้นเนี่ยในแง่ของความเสียเปรียบของสิงคโปร์ตัวนี้อาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าพูดถึงจุดแข็งของสิงคโปร์เองนะครับหลักๆก็คือเรื่องของตัวโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่เรื่องของถนนหนทางเรื่องของรางรถไฟเรื่องของท่าเรือเท่านั้นนะครับแต่มันอาจจะหมายไปถึงอาจหมายรวมไปถึงตัวของพวก soft infrastructure ซึ่งนั่นก็คือหลักๆคือเรื่องของกฎระเบียบนะครับที่อาจจะเข้าใจง่ายแล้วก็ปฏิบัติได้ง่ายไม่มีความซับซ้อนนะครับค่อนข้างจะมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของตลาดอุปสรรคหลายอย่างที่ในการทำธุรกิจของสิงคโปร์เนี่ยแทบจะน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับประเทศไทย ในในแง่ของไทยเองเนี่ยเราก็คงจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องกฎระเบียบเรื่องของตลาดผมว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่เราอาจจะสามารถที่จะ เข้ามาแข่งขันทัดเทียมกับสิงคโปร์ได้เหมือนกันนะครับ
คุณไม้มีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับสตาร์ทอัพและ tech company ที่อยากจะไปเปิดบริษัทที่สิงคโปร์บ้างคะ
ครับก็ ผมว่าหลักๆคือจริงๆเราดู nature ของธุรกิจเราก่อนว่าเฮ้ยทำไมแต่ละที่เนี่ยถึงจะเป็นที่เหมาะกว่าจริงๆถ้าคุณต้องการจะทำอะไรเนี่ยผมว่าจริง documentation ในการ law ของสิงคโปร์เนี่ยเขียนไว้ดีมากๆแล้ว follow ได้ง่ายมากๆอันนี้ก็ดูให้เหมาะกับ nature ธุรกิจตัวเองนะครับข้อที่สองเนี่ยจริงๆคือสตาร์ทอัพก็บอกตามตรงว่าสตาร์ทอัพเนี่ยโอกาส fail rate เนี่ยเรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันยังมีเขาเรียกว่า exit strategy เหมือนกันก็คือว่าลองดูว่า company ที่ ที่เราคิดว่าเป็น target ที่เป็น acquirer เราเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนซึ่งสิงคโปร์จริงมีบริษัทใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นเยอะถ้าเกิดสมมติแบบมันมีโอกาส fail เยอะเนาะเราก็ดูทางออกของเราไว้ด้วยว่าถ้าเกิด fail ปุ๊บเนี่ยมันมีทางไหนถ้ามีบริษัทที่ดู ทำธุรกิจอาจจะ complementary กันอยู่ในสิงคโปร์ตรงนี้ก็น่าสนใจที่จะไปไปเปิดที่สิงคโปร์ตรงนี้ครับ
กลับมาที่ภาคธุรกิจและการเงินค่ะนะคะพี่เอ๋คะแล้วถ้าเกิดว่านักธุรกิจค่ะนะคะอยากที่จะไปลงทุนหรือเปิดบริษัทที่สิงคโปร์ค่ะพี่เอ๋มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ในส่วนของกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยมีการศึกษาตลาด ก็อาจจะต้องมีการศึกษาเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบ ถ้าจะให้ดีก็อยากจะให้มีที่ปรึกษากฎหมายไว้ด้วยนะคะ อันเนี้ยเพราะว่าอย่างที่ที่เรียนไว้ตอนต้นว่ากฎหมายของประเทศสิงคโปร์ค่อนข้างแรงนะคะ เราก็อาจจะไม่อยากทำทำผิดกฎระเบียบใดๆ ที่นักลงทุนอาจจะเอ่อต้องทราบแล้วก็ต้องศึกษานะคะ อย่างเช่นเทรนด์ใหม่ๆต่างๆที่รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยกำลังมุ่งเน้นประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มี agriculture พอช่วงโควิดเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็จะมีการสนับสนุนส่งเสริมนะคะในเรื่องของภาคการเกษตร เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะพึ่งพาประเทศอื่นในกรณีที่เกิดวิกฤตนะคะอีกอีกรอบหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่ผู้ประกอบการอาจจะต้องดูก็คือในแต่ละ sector อาจจะเอ่อทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีการส่งเสริมนะคะในเรื่องของการจ้างคนที่ไม่เหมือนกัน อย่างในบาง sector เนี่ยก็รัฐบาลก็อาจจะอยากให้จ้างคนสิงคโปร์นะคะแทนที่จะไปจ้างคนต่างชาติ แต่ถ้าเป็น sector ใหม่ๆ อย่างในส่วนของดิจิทัลต่างๆเนี่ยเอ่อทางรัฐบาลก็อาจจะยัง allow ให้เอ่อนำคนต่างชาติอะนะคะเข้ามาในประเทศได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสามข้อที่ที่กล่าวมานะคะก็อาจจะเป็นสามข้อที่นักลงทุนลองลองศึกษาดูได้ค่ะ
พี่เอ๋เป็น General Manager อยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสิงคโปร์ณสาขาสิงคโปร์ค่ะมีอะไร support นะคะนักธุรกิจและนักลงทุนบ้างคะ
นะคะถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าไทยเนี่ยที่สนใจนะคะมาเปิดบริษัทที่นี่มาลงทุนที่นี่นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าไปลงทุนในประเทศ CLMV นะคะเวียดนามกัมพูชาลาวเมียนมาต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็สามารถที่จะ support ได้ถ้าเกิดว่านักธุรกิจไทยเองสนใจที่จะทำ trading นะคะมีบริษัทที่นี่อยู่แล้วตรงเนี้ยเราก็จะมีบริการในเรื่องของ Trade Finance นะคะในการเปิด แอล ซี หรือถ้าในกรณีที่บริษัทไทยต้องการที่จะทำการค้ากับประเทศกับคู่ค้าในประเทศสิงคโปร์นะคะเราก็จะมีบริการ Confirmation and Discounting
ถ้าเกิดว่านักลงทุนอยากที่จะติดต่อทางสาขาต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ก็สามารถที่จะติดต่อกับ อาร์ เอ็ม ในประเทศนั้นๆได้นะคะหรือจะติดต่อมาโดยตรงที่สาขาสิงคโปร์ก็ได้ค่ะ
วันนี้นะคะเรื่องราวต่างๆเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนและนักธุรกิจเป็นอย่างมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านเลยขอบคุณคุณไม้ขอบคุณคุณชินนะคะขอบคุณพี่เอ๋ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนะคะทุกท่านสามารถรับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ของ SCB Thailand โอกาสหน้านะคะพบกันใหม่ใน CLMV Focus ค่ะ สวัสดีค่ะ